งามจังเลยสนต้นเนี้ย เป็นพุ่มงามมาก ยายว่าจะแต่งกิ่งเลยไม่แต่งละ ปล่อยให้เขาโชว์ความงามก่อน ไปให้เขายืดขึ้นสักหน่อยก่อนค่อยแต่ง ให้เขางามก่อน งามมากเลย ต้นสนหลายต้นเหมือนกันเริ่มโต อันนี้ต้นมะแงว ต้นมะข้อคอแลน เดี๋ยวว่างจะเอามีดมาสอยปลายก่อนไม่ให้สูงจะให้เป็นพุ่ม นี่ก็สนโตแล้ว ปีหน้าก็แขวนกดได้แล้วเนี่ย นี่คือสวนป่าพุทธธรรมนะคะ ได้กล้ามาจากสวนป่าบ้านร่มเกล้า โมทนาสาธุกับหัวหน้านาวิน แล้วก็บุคลากรเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ทั้งหลายที่อนุเคราะห์ ให้กล้าไม้คุณแม่มา ดูซิต้นสนงามแล้วนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะ เดี๋ยวจะส่งให้หัวหน้าป่าดู นะคะ โมทนาบุญกับหัวหน้านาวิน และลูกหลานและทุกคน เจ้าหน้าที่อยู่แปลงเพาะกล้า ที่อนุเคราะห์ให้กล้าไม้คุณแม่มา ดูต้นนี้ใหญ่แล้ว ไม้มะค่า สวนป่า ต้นสนก็ได้หลายต้นตายไปก็มีเอามาแซมใหม่ อันนี้ก็สูง เมียวตื่นอะไรลูก ส่วนต้นนั้นก็งามงาม ส่วนต้นโน้นน่ะ นะ คุณแม่ค้ำไว้ ทำไมมายันไว้เมื่อตอนฝนตกน่ะ มันล้ม ล้มลงไปนอนกับดินเลย คุณแม่เอาไม้มายันไว้ค่ะ มา ไปยายพาไปเดินจงกรมรอบป่าค่ะ นี่ก็ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนต้นนี้ก็กำลังงาม ไม่แน่ใจว่าปลูกปี55หรือว่าปี56นี่แหละ ญาติธรรมเอาก้ามาถวาย ประมาณหลายก้าพอสมควรค่ะ นี่ก็ไผ่ ไผ่อินโด ออกหน่อให้กินทั้งปี ประมาณ10กว่ากอได้มั้งนี่ก็ต้นตะเคียนค่ะ ต้นยาง ต้นยางนะคะ ต้นยางนาค่ะ โมทนากับ หัวหน้าป่าอนุรักษ์ หัวหน้านาวิน ที่เอื้อเฟื้อให้กล้าไม้มานะคะ สาธุสาธุ ขอให้บุญเกื้อหนุน อนาคตข้างหน้าทั้ง2-3 ปีจะเป็นเขตแขวนกฎธุดงค์กรรมฐานนะคะ คุณแม่ไปเห็นสวนสนของหัวหน้านั่นแหละ ก็เลยอยากจะผลิตสวนสนขึ้นตรงนี้นะคะ แต่มันก็ยังมีตาย อยู่ หลายนี่ก็ยางนางามมากยางนาต้นเนี่ย ไม้มะค่า โอ้หลากหลายนานาพันธุ์ เมื่อวานนี่วันพระลูกๆมาถือศีลให้ลูกอุบาสกมาตัดหญ้าค่ะ ใช้ชั่วโมงครึ่งนะเสร็จเตียนหมดเลย โมทนาบุญกับทุกหน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะ สวนป่าพุทธศาสตร์บ้านร่มเกล้าที่อนุเคราะห์เกื้อกูลกล้าไม้ให้คุณแม่มา ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะถมเงินเท่าไหร่ถึงจะพอเอากล้าไม้มาใส่ที่แปลงนี้ สาธุสาธุสาธุโมทามิขอชีวิตเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนทั้งๆที่ลูกช่วยกันปลูกและช่วยกันตัดหญ้าช่วยกัน ใส่ปุ๋ยดูแลจนต้นไม้เติบโตขึ้นมาจนป่านนี้ ขอสาธุการโมทนาบุญด้วยให้ทุกท่านจะมีแต่ความผาสุกเจริญ ในชีวิตเจริญในหน้าที่การเงินการงานเกียรติยศทั้งหลายรุ่งเรืองเฟื่องฟูทุกท่านเทินเจริญสุขเจริญธรรมบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้เรืองรองด้วยสิ่งดีๆทั้งปวงนะคะ สิ่งดีทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตท่านทุกคนเทิน สาธุสาธุสาธุคุณแม่น้อมบุญอุทิศบุญให้ได้บุญนี้เสมอกันทุกท่านค่ะ